ทางศิลปะวัฒนธรรมสุดท้ายของคนใต้บ้านเรา ทำหมดแล้ว เราจะคุยกับชาวโลกได้ยังไงว่าเราเป็นคนใต้ มาจากคาบสมุทรแหลมมาลายูมาจากดินแดนขวางคลองได้ยังไงเล่า ไม่เป็นไร จะแอบเลี้ยงยอดทางจากในถ้วยของน้ำซุปของคนกลางไทยปลาแอบไปกินกิมจิบ้างไม่เป็นไร ไปกินนมเนยแฮมเบอร์เกอร์บ้างไม่เป็นไร แต่อย่าลืมรากเหง้าของศิลปะวัฒนธรรม ของคนใต้บ้านเราหนังตะลุงสำคัญ ย้อนหลังไปเมื่อสักห้าสิบแปดสิบปีที่แล้ว สมัยนั้น ใช่หรือไม่ไม่มี Facebook ไม่มี Line ไม่มี ไอ จี Instagram และก็ TikTok ไม่มี ในหนังตะลุงเป็นคนที่เดินทางไปมาทั่วบ้านทั่วเมืองใช่หรือไม่ เขาเป็นคนบอกเรื่องราวนอกหมู่บ้านหมู่บ้านที่อยู่ในป่าในราวไพร ไม่ได้รู้เรื่องโลกภายนอก เป็นเพียงในหนังตะลุงที่บอกเล่าเรื่องราวในหมู่บ้านและก็นอกหมู่บ้าน ใช่หรือไม่เขาเป็นคนเชื่อมร้อย สังคมภายนอกและสังคมภายใน ในหนังตะลุงคนเดียว เล่นตัวหนังได้เป็นร้อยเป็นพันตัว บอกเรื่องราวสอนคุณธรรมบอกเรื่องราวตลกโปกฮา เป็นวัฒนธรรมคนใต้บ้านเราใช่หรือไม่ว่าแต่เรื่องราวตั้งแต่เรื่องของเจ้าเมืองใช่หรือไม่ก็คือสถาบันกษัตริย์ ได้อย่างแยบคายและสิ่งศิลปะ ไม่หลอกง่ายไม่ให้ตัว นั่นคือยุคของขาวแดงยุคของคอมมิวนิสต์ ในสมัยที่ลมพัดพาเรื่องของความเชื่อประชาธิปไตยห้ามห่านกับคอมมิวนิสต์ยุคสงครามเวียดนาม ในหนังตะลุงบอกเรื่องราวมากมาย ผ่านวิถีเช่นนี้ ต้องสนับสนุนกันให้ยังคงอยู่คงเป็นไป ในหนังตะลุงมากมายครับ ที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าหนังกั้นหนังเท้าน้อยมากระทั่งถึงหนังคล้องน้อยตะลุงสากลศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับที่เป็นบูชาครู ก็อยากบูชาครู ไม่ลงยังจำรอยจูบมันปัสนานานาที่นานา ไม่ลงยังจำรอยจูบมันปัสนานานาที่นานาที่นี่ปีจูแก้มสาย ไม่ใหญ่ไปแก้มฟ้านาพี่นา